สวัสดีครับ ผมอาจารย์ สุวิท ชูจินดาครับ วันนี้ก็จะมาแนะเทคนิคการต่อแผ่นนะครับ ในบางครั้งเนี่ยนะครับ เวลาเราจะไปติดตั้งหน้างานเนี่ยนะครับ อาคารที่เราจะไปติดตั้งบางครั้ง มันยาวนะครับ แผ่นที่จะไปติดตั้งเนี่ยบางทีไม่สามารถที่จะเอาทั้งยาวไปติดตั้งได้เลยนะครับ บางครั้งทาง ช่างออกแบบนะครับ ก็จะให้เราแบ่งแผ่นเป็น2ท่อน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะสาธิตวิธีการต่อแผ่น นะครับ ว่าจะต่อยังไงให้มันไม่กระเดิดหรือ รอยต่อให้เรียบไปทั้งหลังนะครับ ลองไปดูกันนะครับ ผมลองสมมุติอาคารหลังนี้นะครับว่าเราต้องต่อแผ่นเนื่องจาก ปัญหาที่เกิดจาก หน้างานนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องต่อแผ่นหลังคาเมทัลชีท อาจจะเกิดจาก ปัญหาการขนส่งของทางร้านก็ได้ นะครับ ถ้าเรา จะทำบ้านจะสร้างโกดัง จะสร้างโรงงานนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราต้องถามโรงรีดแผ่นหลังคาก่อนนะครับ ว่าร้าน เมทัลชีทร้านนี้นะครับ สามารถส่งแผ่นได้ยาวสุดกี่เมตรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปรึกษาก่อนออกแบบนะครับสำหรับอาคารที่ต้องใช้แผ่นหลังคายาวๆนะครับ ถ้าเราออกแบบมาเสร็จแล้วนะครับทำราคาส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วพอมาถึงร้านขายหลังคาเมทัลชีทนะครับเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะส่งหลังคาที่มีลักษณะความยาวขนาดนี้ได้นะครับ เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เนื่องจากเราต้องมาเพิ่มตัวปลายซ้อนทับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้คำนวณตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะ มาสาธิตนะครับ การต่อแผ่นนะครับ หลังคาให้พวกเราดูก่อนนะครับ หลังนี้เป็น mock up นะครับ เป็น mock up เพื่อแสดงให้เห็นแค่นั้นเองนะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นแผ่นแรกนะครับ ขึ้นแผ่นแรกแล้วนะครับ หลายๆ ครั้งนะครับ ที่ผมจะเจอช่างต่อหลังคาเมทัลชีทเหมือนกับงานกระเบื้องนะครับ เราจะไม่แนะนำให้ต่อให้มุงนะครับ ให้มุงเมทัลชีท ไปแนวชายล่างทั้งหมดเหมือนกระเบื้องนะครับ เวลาต่อนะครับ ให้ต่อแถวใครแถวมันให้สุดทั้งหลังก่อนนะครับ แล้วค่อยมาวางแถวที่2นะครับ แล้วก็ต่อ ไปให้เสร็จนะครับลักษณะอย่างนี้ไปจนจบทั้งหลังนะครับ จะเห็นว่านะครับ จะเห็นว่ารอยต่อนะครับรอยต่อ ที่ต่อ นะครับจะไม่กระเดิดนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นว่ารอยต่อเรียบสนิทไปทั้งหลัง นะครับดังนั้นนะครับ คลิปนี้นะครับขอฝากพวกเรานะครับเก็บไว้ เสริมความรู้นะครับไว้ สอนลูกน้องนะครับหรือไปทำหน้างานนะครับให้มันถูกต้อง นะครับ หากคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับขอให้ทางพี่ช่างนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ